ต้นขนุนเนี่ย คนไทยเราเชื่อว่าถ้าได้ปลูกในบ้านหรือแม้กระทั่งเราทำแบบนี้แล้วก็ไปไว้ในร้านก็จะได้มีคนคอยสนับสนุนเราทำกิจการอะไรก็จะประสบในเรื่องของ
ใช่
ผลสำเร็จ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับทางบ้านมนตราในคลิปที่3นะฮะ จะเป็นคลิปที่เรานำในเรื่องของที่เป็นมงคลนะครับ อย่างที่เราเห็นทั่วๆไปเดี๋ยวนี้ตามร้านอาหารหรือแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยนะครับ ได้มีการปรับเปลี่ยนโดยการนำ ของที่บางทีเนี่ยที่เราเรียกว่าโมเดลนะฮะ ที่เป็นของ ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยนะครับสวยๆไปนำไปประดับตามร้าน หรือ ตาม บ้านเรือนหรือตามห้องคอนโดต่างๆนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์จวงอีกนะครับ อันนี้ก็พอดีจะ อธิบายนะครับว่าสิ่งพวกนี้คืออะไรนะครับ อย่างอาจารย์จวงเคยเห็นนะฮะที่บางร้านเนี่ยจะมีในเรื่องของฮกลกซิ่ว
ฮะ ฮกลกซิ่วฮะ
ใช่ครับฮกลกคำว่าฮกเนี่ยหมายถึงความโชคดีนะครับ
ฮะ
ความโชคดีแล้วก็ ในเรื่องของการมีวาสนา ต่างๆนะครับ
ฮะ
ซิ่วเนี่ยจะหมายถึงว่าการที่มีอายุยืน นะครับฮกลกซิ่วก็จะดีทั้งในเรื่องของโชควาสนาและอายุที่ยั่งยืนนะครับ
ลกลกฮะลกก็คือ ลูกลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
ใช่ครับ
ฮะ
ที่บางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นของคนจีนเนี่ยเราก็จะเห็นรูปปั้นที่เขาถือเป็นอุ้มเด็กๆนะฮะ
ฮะ
ซึ่งคน ชาวจีนส่วนมากก็จะ บูชาในเรื่องของฮกลกซิ่วเพราะเขาบอกว่าการบูชาฮกลกซิ่วเนี่ยถือว่าดีนะท่านจวง
ใช่ฮะ ฮะ
ที่ผมเห็นเนี่ยแทบจะทั้งนั้นเลยทุกบ้านต้องมีเป็นเครื่องรางที่ทุกบ้านต้องมีนะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะก็จะเห็นในเรื่องของเนี่ยที่เขาเรียก แมวกวัก หรือเป็นแมวก้ามนะฮะ
อืม
เนี่ย
ปกติทั่วไปก็จะเป็นแมวกวัก
ครับ
แต่อันนี้เป็นกล้ามใหญ่เลย ก็คือ เพิ่มความแข็งแรง
ใช่
ฮะ
เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมีหญิงชราคนหนึ่งเนี่ยได้เลี้ยงแมวแล้วคราวนี้เขาเลี้ยงไม่ไหว นะครับ แล้วเขาก็เลยบอกว่า ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็นอนร้องไห้ทั้งคืนเลยแล้วก็ มีแมวเนี่ยเข้ามาเข้าฝันบอกว่าให้ปั้นรูปในเรื่องของแมวยกแขนขึ้นเนี่ย นะครับ
อืม
แล้วจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของหญิงชราคนนั้นเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วปรากฏว่า หญิงชราก็เลยปั้นในเรื่องของแมวตัวนี้ขึ้นมา เสร็จปุ๊บพอปั้นก็มีคนขายมีคนมาขอซื้อ
ฮะ
ปั้นอีกก็มีคนมาขอซื้อจนกระทั่งเนี่ย เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นแมวนำโชคนะครับ
ฮะ
ซึ่งถ้าเราจะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าพอเรา นำของพวกนี้เข้ามานะครับ ก็จะทำให้กิจการหรือบ้านเรือนตรงนั้นเนี่ย มีในเรื่องของโชคลาภเงินทองเข้ามา
ครับ
ถ้าเปรียบเสมือนเนี่ยนางกวักเรา
อา
เหมือนกัน
ใช่
นะครับ จะเปรียบเสมือนนางกวัก นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งบางคนเนี่ย เขาจะไม่ค่อยชอบแบบในเรื่องของเครื่องรางที่เป็นในเรื่องของจิตวิญญาณ
ฮะ
ที่เป็นรูปบางทีน่ากลัวนะฮะอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นนางกวักหรือเป็นอะไรเขามองว่าเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า
อาใช่
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นอย่างนี้อาจารย์จวงเป็นในเรื่องของโมเดลเขาก็คือมันเหมือนเป็นเหมือนในเรื่องของสะสม
เหมือนกับ อา
ของสะสม
ของสะสมเครื่องประดับ
เครื่องประดับที่มีคุณค่า
อา ฮะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ย อาจารย์จวงจะเห็นนะฮะอย่าง เนี่ยเทพเจ้าชินเฉเอียะเขาก็ทำแบบน่ารัก
ไฉสิงเอี๊ยะอา
ซึ่งเขาบอกว่าแม้กระทั่งถึง ปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีการบูชาทีหนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมครับ
จริงๆไฉสิงเอี๊ยะนี่ เท่าที่ผมเคยได้ศึกษามาเนี่ย ไฉสิงเอี๊ยะก็ คือท้าวเวสสุวรรณของ คนจีนนะฮะท้าวกุเวรล่ะ
ครับ ครับ
ท้าวกุเวร ซึ่ง ใน ทางจีนเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นองค์ไฉสิงเอี๊ยะ
อืม
ฮะ ซึ่งจริงๆลึกๆแล้วเนี่ย ไฉสิงเอี๊ยะเนี่ยจะมีภาคบุญกับภาคบูด้วยนะฮะ
ครับ
ภาคบูนี่ก็คือ ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ครับ
ฮะ ถ้าภาคบุญก็คือนำความโชคดี
มาให้
มาให้ฮะ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเรานำไปวางไว้ที่ ร้านค้าหรือที่คนยิ่งค้าขายเนี่ย
ฮะ
เห็นผลชัดเลยนะครับ
ฮะใช่ใช่
เพราะผมเองเนี่ยผมก็ยังเอาไปไว้ในร้านของลูกชายเหมือนกันนะ
ฮะ
ขายดีฮะ
ครับ
ทำให้คนเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีโชคมีลาภในเรื่องของเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะ
ฮะ ฮะ
นะครับ
คือโดยชื่อแล้วอ่ะไฉสิงเอี๊ยะก็คือก็บอกชัดเลยฮะว่า ใช้อ่ะมันแปลว่าโชคลาภฮะ เพราะฉะนั้นไฉสิงเอี๊ยะก็คือเทพแห่งโชคลาภ ก็คือจะนำโชคนำลาภมาให้
ครับ
ฮะ
แล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ย บางร้านก็จะมีในเรื่องของเสืออ้วน
อืม
เสือเนี่ยถ้าเป็นความหมายของทางบ้านเราเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีในเรื่องของฤทธิ์เดชเรื่องของตบะบารมีความน่ายำเกรงต่างๆนะครับแต่ลักษณะที่อ้วนเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์พูนสุข
ฮะ ฮะ
นะครับซึ่งชาวจีนถือว่าใครมีในเรื่องของเสืออ้วนเนี่ย จะหากินไม่ขาด
ฮะอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะครับ
ฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นกันนะฮะในเรื่องของที่เขาเอามาบูชากันเขาเรียกจิ้งจอกเก้าหาง
อืม
จิ้งจอกเก้าหางเนี่ยจะเหมาะสำหรับสุภาพสตรีเพราะจะเน้นในเรื่องของเสน่ห์
เสน่ห์ฮะใช่
นะครับ เสน่ห์และความหลงใหลของเพศตรงข้ามในต่างๆเนี่ยฮะ
ใช่
จิ้งจอกเก้าหางเนี่ยถือว่าบางคนเนี่ยถึงมีรอยสัก
มีรอยสักใช่
ยันต์ เป็นรูปจิ้งจอกเก้าหางเหมือนกัน
แต่เดิมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ภาพวาด
ใช่ครับ
ภาพวาดฮะ ซึ่งจิ้งจอกเก้าหางจริงๆก็คือจริงๆเป็นปีศาจนะฮะแต่ว่า ได้บำเพ็ญเพียร จน สำเร็จบรรลุ ก็เลย เหมือนกับกลายเป็นเทพไป
ครับ
ฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็เห็นนะฮะนอกจากที่เราจะมีในเรื่องของโมเดลแล้วเนี่ย ผมยังเห็น นำศาสตร์ของไทยเราเนี่ยอย่างต้นไม้มงคลเนี่ยเข้าไปร่วมอยู่ตรงนั้นด้วย
อ่า
อย่างอาจารย์โจจะเห็นนะ
เอาเป็นเคล็ดนะฮะ
เรื่อง ใช่เรื่องของทับทิมเนี่ยเขาจัดว่าเป็นไม้มงคลนะครับ
ใช่ ฮะ ใช่ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าการเอาที่ต้นทับทิมไปไว้เนี่ยจะขจัดปัดเป่าในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับให้ออกไปให้
ฮะ ขจัดอวมงคลนะฮะฮะอวมงคล
อาวมงคล แม้กระทั่งเวลาเราเดินทางไปไหนก็ตามเขาบอกให้เอา
แล้วก็
ไอ้ใบของทับทิมเนี่ยติดตัวไปด้วย
ฮะ ยอดทับทิมฮะ
ใช่ไหมใบหรือยอดเนี่ย
ฮะฮะ
ติดตัวไปด้วย ก็จะกันในเรื่องของ
ก็ ฮะ
อาวมงคลต่าง
ก็คือ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีไม่ให้มาเข้าใกล้แล้วก็
ๆใช่ครับ
เรียก เรียกสิ่งที่ดีเข้ามาสิ่งที่เป็นมงคล
อืม ซึ่งผมว่ามันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเหมือนกันนะ นะครับก็เหมาะสำหรับที่จะ นำไปไว้ในกิจการต่างๆนะครับหรือไว้บนโต๊ะทำงานก็ได้นะฮะหรือวางไว้ที่
ใช่ ใช่
หิ้งพระบูชา
ฮะ
ก็ได้ นะครับ
ก็
สำหรับ
แทน บางทีเหมือนกับ แทน ดอกไม้ก็ได้แทนดอกไม้บูชาพระ
ครับ
ก็น่าจะตั้งได้ฮะ
ฮะ ก็จะมีอันหนึ่งก็คือกล้วยแดง กล้วยแดงเนี่ย จะเขาบอกว่ามันจะเสริมในเรื่องของความมั่งคั่งต่างๆเนี่ย
ฮะ
ฮะกล้วยแดงนะครับเสริมความมั่งคั่งความร่ำรวยเพราะสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นสีแห่งมงคล
เป็นสีมงคลฮะ
นะครับ
ก็
ซึ่ง
ที่เขามีคำกล่าวนะฮะว่า
ครับ
อ่างอังกับตัวปูนังอ่างอังคือสีแดง
ครับ
ตัวปูนังคือมหาเศรษฐี
ครับ
ก็คือสีแดงเนี่ยคือสัญลักษณ์ของมหาเศรษฐี
อืม
ฮะ แล้วก็มาสอดคล้องกับของไทยเราคือกล้วย
กล้วยแดงฮะ
กล้วยเนี่ยทำอะไรก็กล้วยกล้วย คือเป็นเคล็ดนะฮะ
เป็นเคสที่ว่าทำในเรื่องของความสำเร็จต่าง
ทำอะไร ฮะ คือทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นกล้วยกล้วยกล้วย ฮะ
ๆครับ แล้วก็ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เรานำมาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของต้นขนุน
ต้นขนุนฮะ
ต้นขนุนเนี่ย คนไทยเราเชื่อว่าถ้าได้ปลูกในบ้านหรือแม้กระทั่งเราทำแบบเนี้ยแล้วก็ไปไว้ในร้านก็จะได้มีคนคอยสนับสนุนเราทำกิจการอะไรก็จะประสบในเรื่องของ
ใช่
ผลสำเร็จ
ฮะ
นะครับ ซึ่ง ตอนเนี้ย บางคนที่จะไม่ชอบในเรื่องของเครื่องรางที่เป็นในเรื่องของจิตวิญญาณหรืออะไรก็ตามนะฮะ
ใช่
ก็หัน มาใช้แบบนี้ก็ได้
มาใช้แบบนี้แทน
ใช่ครับ
ก็เป็นเคล็ดนะฮะบางครั้ง เหมือนกับ อาจารย์ทางศาสตร์ ฮวงจุ้ยหรือที่ไทยเรียกว่า ศาสตร์ชัยภูมินะฮะ
ครับ
ก็คือ ก็จะแนะนำวิธีง่ายๆในการแก้ ซึ่ง อาจารย์ฮวงจุ้ยบางท่านเนี่ย ก็จะต้องแก้ไขโดยการโอ้จะต้องทุบอันนู้นเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนประตู
ซึ่งจริงๆผมว่านะ บางครั้งถ้าเราไปทำอะไรที่มันเยอะเกินไปเนี่ย ทุบไปแล้วก็ต้องสร้างใหม่
ใช่ก็เสียเงินอีก
ใช่ไหมครับ มันกลายเป็นเสียเงินซับซ้อนหนึ่งเสียเงินจากของที่เราต้องทุบทิ้งไปสองเสียเงินจากที่เราต้องทำต้องสร้างใหม่สามเสียเงินให้อาจารย์อีก
ใช่ ต้องสร้างใหม่ ใช่
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำมาแล้วเนี่ยมันจะดีหรือเปล่า
ใช่ฮะ ถึงมีอาจารย์บางท่านไงฮะ ก็คือถือว่าท่านก็ ช่วยเหลือช่วยเหลือคนก็โดยการแนะเช่น เอาทำเคล็ด
ใช่ครับ
โดยการเอาเช่นเอาต้นขนุนมาหนุนตรงนี้สิ ตรงนี้ไม่ดีเอาอะไรมาวางเสริม มาวางกัน
ครับ
ซึ่งมันไม่ต้องทุบไงฮะไม่ต้องทุบไม่ต้องนั่น
คือที่อาจารย์โจงพูดเนี่ยมันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเขาก็มาปรึกษาทางบ้านตาเราอะ เขาบอกเขาเพิ่งสร้างเพิ่งซื้อบ้านมาทำเพิ่งเสร็จน่ะ แล้วคราวนี้เขาเชิญอาจารย์ที่ของศาสตร์ฮวงจุ้ยไปดูแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่นะมันจะเหมือนเชิงตะกอนต้องทุบทิ้ง ผมบอก เพิ่งซื้อมาเสร็จเนี่ยยังไม่ได้เข้าอยู่เลยแล้วจู่ๆ
อืม
ต้องมาทุบเนี่ยแล้วถามว่าพอทุบไปแล้วเนี่ยบ้านที่เรา ทำใหม่เนี่ย พอมันมีรอยที่มันบุบสลายเนี่ย มันดูแล้วมันก็
ใช่ฮะใจไม่สบายอะฮะไม่สบายแน่นอนไม่สบายใจแน่นอน
ไม่ดีใช่ ผมก็เลยบอกว่าลองเลี่ยงดูลองถามเขาที่ถ้าเกิดเรายังเชื่อเขาอยู่เนี่ยลองถามเขาว่าวิธีแก้ไขยังไงเขาบอกทำอะไรไม่ได้เลยต้องทุบอย่างเดียว
อ่าซึ่ง
ซึ่งผมก็บอกว่ามันไม่น่าใช่นะเพราะว่าคุณต้องเสียเงินเนี่ย
ฮะ
บ้านก็ต้องผ่อน
ใช่
ของก็ต้องทุบ
ใช่ฮะ
สร้างใหม่ก็ต้องสร้างใหม่แล้วคิดค่าดูก็ยังแพงอีก มันก็ไม่ไหวอะครับ
จริงๆศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย เป็นศาสตร์ที่ดีนะฮะแต่ มันอยู่ที่ คนที่เอามาใช้อะฮะ
ใช่เพราะ
เอามาประยุกต์ใช้ยังไงแก้ไขยังไง
ครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเราพูดถึงศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ใช่ฮะ
เนี่ยใช่ไหมครับถ้าเราพูดหยาบๆก็คือในเรื่องของน้ำคือในเรื่องของลมที่เราเห็นกันง่ายๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ น้ำกับลมใช่ครับ เพราะฮวงจุ้ยมันก็แปลว่า ฮวงมันก็แปลว่าลมอะฮะ
ครับ
จุ้ยมันก็น้
ใช่
ำก็คือ ทำยังไงให้มีน้ำมีลม
คือไม่ให้มันติดขัด
ไม่ให้ติดขัด
อืม เท่านั้นเองครับ
อันนี้เมื่ออาจจะสร้างผิดทิศเช่นสร้างผิดทิศขึ้นมา ทำยังไงได้ อาจจะ มีอะไรอย่างเช่นอ่ะตรงนี้ มันจะทำให้ติดขัดนะเอากล้วยแดงไปตั้ง
ใช่
ก็
ซึ่ง
แก้ไข
ใช่ครับ
จุดหนึ่ง
บางคนก็ให้เป็นเหมือนทำกระดิ่งลม
อ่า
ก็มีครับมีเยอะแยะไปวิธีการแก้นะครับ
ฮะ ใช่ ก็มันอยู่ที่อาจารย์นะฮะอยู่ที่อาจารย์ที่มานั่นน่ะ
ซึ่ง ครับ
รู้จัก ปรับปรุงประยุกต์ใช้อะไรยังไงฮะ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูอีกทีว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกเราเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
แล้วพูดถึงไม้มงคลเนี่ยก็ยังเหลืออีก2ชนิดนะครับก็ที่เราเห็นเนี่ยก็คือต้นส้ม
อ่าส้ม
ส้มนี่ก็ในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองแต่พอดีผมไม่มีตัวอย่างนะครับต้นส้มเนี่ยก็ควรที่จะเอาไว้ลักษณะแบบนี้ครับหรืออีกอัน
ฮะ ส้มก็ฮะขออนุญาต
ครับ
ส้มนี่ อ่า ภาษาจีนเขาเรียกไตกิจ ไตกิจคือความสำเร็จฮะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ความสำเร็จ อืม
เพราะฉะนั้นส้มเนี่ย สังเกตเลยนะฮะ ศาสตร์จีนตรุษจีน
ไหว้ส้ม
หรือไหว้อะไรก็ตามเทศกาลอะไรก็ตาม
ต้องมีส้มใช่ไหมฮะ
ส้มต้องมี
ครับ
เขาถือว่า เป็นหัวใจเลย
ครับ
หัวใจของการบวงสรวงต้องมีส้ม
ครับ
การไหว้การบวงสรวงทุกชนิดจะต้องมีส้ม
ครับ
เพราะว่าส้มคือความสำเร็จครับ
และ ครับและอีกชนิดหนึ่งของไทยเราก็คือต้นมะยม
อ่า
มะยมเนี่ยเขาจะบอกว่าทำอะไรก็ตามจะได้รับความนิยมทำธุรกิจจะได้รับความนิยมดังนั้นเนี่ย มะยมก็จะเป็น อีกไม้มงคลหนึ่งที่เราควรจะต้องมีนะครับ
ครับ
จากได้ฟังอาจารย์จวงมาเนี่ยศาสตร์ไทยหรือศาสตร์จีนเนี่ยมีความที่เขาเรียกว่าสอดคล้องกัน
ครับ
นะครับ ก็อยู่ที่เราจะมาประยุกต์ ที่จะนำมา ใช้นะครับ
ใช่ครับ ก็คืออย่างเช่น อย่างมะยมอย่างเงี้ยเหมือนกันฮะ โบราณก็ว่าให้ปลูกต้นมะยมหน้าบ้านโอ้โหพื้นที่ ในกรุงเทพมันจะไปหาตรงไหนมาปลูกต้นมะยมเพราะฉะนั้น
ไม่มี
ก็เลย อาจจะสร้างเป็นโมเดลทำเป็นโมเดลเป็นต้นมะยม
เป็นต้นแบบนี้
แล้วมาตั้งหน้าบ้าน
ครับ ก็เป็นทางอีกหนึ่งทางออก
ก็น่าจะเป็น ฮะ
นอกจากเป็นของที่สวยๆประดับในบ้านแล้วเนี่ย ยังนำสิ่งดีๆที่เข้ามาถึงตัวผู้ที่ครอบครองอีกด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ คืออย่างน้อยคนที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในร้านค้านั้นบริษัทนั้นเนี่ย ก็ มีความ มีกำลังใจขึ้นมาว่าโอ้ยบริษัทเราเนี่ย
ต้องไปเลย
ต้องเป็นที่นิยมแน่ๆเพราะเรามีต้นมะยมอยู่หน้าร้านหน้าบริษัท
ครับ
นะ
ครับ ก็ นอกจากนี้อาจารย์จวงมีอะไรเสริมอีกไหมฮะ
ก็ โดยรวมก็ไม่มีอะฮะก็คือเน้นว่า จริงๆการบูชาอะไรก็ตามเนี่ย มันเน้นว่าเราต้องมีความเชื่อ แล้วก็ต้อง ไม่เดือดร้อนมาก
ครับ
แน่นอนฮะเราต้องเสียเงิน ไปเช่าบูชามาหรือไปซื้ออะไรมาที่ทำเป็นแก้เคล็ดแต่ เสีย แค่พอประมาณตามกำลังทรัพย์
ครับ
แล้วก็ ให้ได้ผล
นะครับ
ผมว่า เน้นตรงนี้ ดีกว่า เพราะว่าอย่าง เราไปบูชาอะไรที่ราคาเป็นแสน
ใช่
ซึ่งมันเกินกำลังเรา แล้ว ถามว่าบูชาแล้วเราจะได้ไหม
ก็ตอบยากนะฮะ
คน ฮะคนทุกคนเขาก็อธิษฐานขอหมดนะฮะ
อืม
ขอความสำเร็จขอความร่ำรวยทุกคน ถึงมีคำพูดบางครั้งบางคนบอก ถึงคิวของฉันหรือยัง
อืม
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานให้เราไม่ได้ในเมื่อมันยังไม่ถึงเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้น ก็เลยเกิดคำพูดว่าถึงคิวฉันหรือยัง เพราะฉะนั้น เราจะต้องถึงคิว ต้องรัดคิวโดยวิธีการใช้เงินเยอะๆมันก็ไม่ใช่ฮะ ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่ได้เน้นตรงนั้นหรอก ท่านก็คงมองว่า ความศรัทธาของเรามีแค่ไหน
ครับ
แล้วเราทำดีแค่ไหน
ครับ
ที่สมควรจะให้แล้วหรือยัง
ครับ
ฮะ ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องฝากนะครับว่า สิ่งดีๆเนี่ยเหมือนที่ท่านอาจารย์จวงบอกเนี่ยเราต้องพิจารณาดีๆบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียเงินอะไรที่แพงหรอก หาของที่คิดว่าเราเหมาะสมนะครับ
อ่า
ที่จะแก้ไขในเรื่องของสิ่งที่เราติดขัดได้ ตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็หลายคนสอบถามว่าอ้าวแล้วพวกโมเดลพวกนี้เราจะไปหาที่ไหนนะครับ อันนี้ขอฝากไว้ว่า สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Pop Kingdom Toy นะฮะก็ ให้บอกว่ามาจากนิตยสารแม่นาคหรือทางบ้านมนตราก็จะได้ในราคาที่ถูกลงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็น สาระนะครับแล้วก็ จะได้ความรู้ในระดับหนึ่งนะครับและขอให้ติดตาม คลิปต่อไปนะครับของบ้านมนตราเราได้จากนิตยสารแม่นาคออนไลน์นะครับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ ลืมอีกเรื่องนึงครับ ถ้าเกิดต้องการดูศาสตร์ของในเรื่องของไพ่ยิปซีอะฮะ
ครับ
ติดต่ออาจารย์จวงเบอร์อะไรนะครับ
093-529-6596 ครับ
ครับ บางครั้งเนี่ยศาสตร์ในเรื่องของการพยากรณ์ยิปซีเนี่ยฮะ ก็จะช่วยเป็นแนวทางให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ เหมาะสมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ